สบายดีทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วเด้อทุกคนเด้อเขา่องครัวหลังบ้านกนิ่นไงูยง่ายทุกคนทุกคนมือนี้ขัดขัดเด็ดเด็ดมาอีกแล้วเมนูเขาสไตล์ครัวหลังบ้านทุกคนเนาะแต่คือหนีเรียนคนตำหมักฮงกับไก่ย่างหรือว่าปิ้งไก่ทุกคนเนาะโอ้อามันเปลี่ยนปิ้งโค้งไก่ทุกคนเนาะแซบๆเนี่ยคุณอะปน สุดยอดเลยทุกคนปีกอีกคำมือเลยผมหอมมากินข no. uh ้าวกันทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกันลังใจให้ซ hmm. oh, ่องครัวหลังบ้านกินง่ายโยงง่ายทุกคนเนาะอ๋อทำลายแตกว่าอะไรมาแล้วทุกคนกินข้าวกันตามหุงขาดบุได้ก็คือนี่เลยข้าวเหนียวแล้วทุกคนเนาะข้าวเหนียวมันห่อนิดมาๆทุกคนกินข้าวน้ำกันพาทุกคนเลยตามหุงปีนไก่สุดยอดอาหาร เบสิก <Basic S 2> เนาะทุกคนเนาะพื้นบ้านมาทุกคนข้าวมิไงอืมอืมมาทุกคนอ๋ออ๋อมิไงเนาะโค้งไก่ทุกคนเะอืม โคตรแซ่บเลยโคตรเข้ากันเลยทุกคนอืมอ่ะอืมอืมครับผม khá là lấm lấm luôn, mọi Ừ. cả đấy, mọi người. Thích chơi mày kiếm. 1, 2, nhặt. Ừ. ก็งูโคตรแซ่บพาดคนโคตรแซ่บเลยอืมอืม ขักเว่ยไม่อยอโค้งไก่เุกคนนึตับหงโคตรแสบอื เด็ด <Dead. S 2> ไปรับนี่ เป็นอาหารบ้านๆง่ายๆทุกคนยแย่โคตรแซ่บเลยอ่านี่คนตอนปลาเดกอ่า,ข,าข้าวคาดเนี่ย 嗯嗯嗯嗯，得，来得吃点汤圆嗯 ว่าเนี่ยมาดูหนึ่งอึบอึบอึบอุ่นาแบบเบาไม่หีบออกแล้วทุกคนกินกันเสีเลยจึงได้เป็นบรรยากาศโอ้โหรูดเลยมันเนี่ยโค้งไก่แล้วทุกคนเ้อโค้งไก่ Nam. Mm. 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 Mm -mm. สแสบลบมาอู้คัคเมนูนี่สุดยอดทุกคนคัคเมนูนี่พานทุกคนสุดยอดเมนูอ่ตาตับหมูฮูกับปิ้งโครงไก่แซ่บมาทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลอบใจให้ครัวหลังบ้านทุกคนเนอะสุดยอดเอด็ดกินโลดทุกคนคักเมนูนี้บอกเลยเด็ดอากาศขอบใจทุกคนในทีท่ติดตามตั้งแต่จนต้นจนจบขอบใจหลายมิตรบา้าน คลิปหน้าเจอกันไหมเดี๋ยวโชคเมนูซแซบๆเด็ดๆคักๆนัวลๆตัวๆมาสู่หินหักสำหรับคลิปนี้ครอบใจข้างท,ที่ตามและกระคอตัวล่าไปก่อนเจอกันไหมในคลิปหน้าเลยทุกคนบ๊ายบาย